พ่อเพียงนั้น
พอเพียงนั้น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 
พ่อเพียงนั้น
เออพอ
พอเพียงนั้นใหญ่ฝ่าลงทันตายย้อนฝ่าผ่า
ท่านท่าน
พอเพียงนั้นใหญ่ฝ่าตอนต่อกันเลย
เพียงนั้นนั่นเนาะค่ะ
ลูก พอเพียงนั้นพอเพียงนั้นใหญ่ฝ่าลงทันตายย้อนฝ่าผ่าเอาอีกเอาอีกจักหารอบ
ย่ำ
พอเพียงนั้นใหญ่ฝ่าลงทันตายย้อนฝ่าผ่าพอเพียงนั้นใหญ่ฝ่าลงทันตายย้อนฝ่าผ่าพอเพียงนั้นใหญ่ฝ่าลงทันตายย้อนฝ่าผ่า
เออ
พอเพียงนั้นใหญ่ฝ่าลงทันตายย้อนฝ่าผ่านั่นแหละลูกนี่แหละ
เออ
ลงทันตายย้อนฝ่าผ่า
ถ้าได้นั่งอีมีเสน่ห์นะบ่
ตายย้อนฝ่าผ่าพอเออเดี๋ยวเอาเอาอันนี้ยักสามรอบพ่อเพียงนั้นใหญ่ฝ่าลงทันตายย้อนฝ่าผ่ายักสามรอบแล้วก็จะเดใช่เอ่ยคอยต่อ
เออ เอ อ
อ่ะอันหนึงเด้อเอารอบนึงพ่อเพียงนั้นใหญ่ฝ่าลงทันตายย้อนฝ่าผ่าพ่อเพียงนั้นใหญ่ฝ่าลงทันตายย้อนฝ่าผ่าพ่อเพียงนั้นใหญ่ฝ่าลงทันตายย้อนฝ่าผ่าจะเดใช่เอ่ยเออนั่นแหละ ตายลำหน้าทงกวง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 
ทง
แมนทงกวง
ตายน้ำหน้าทงกวง
แมน
กว้างกว้างลูกกว้างเอออย่าว่า
ตายน้ำหน้าทงกวง
อย่าว่าอย่าว่ากว้างเลย
กวางนั่นล่ะถึงแล้ว
ถูก
แมน
มันจะบอกดังถูก
แมนบ่บ่ออกบ่ออก
ออกเว้ย
ตายน้ำหน้าทงกวง
เอา
เป็นกวางเนี่ย
ทงกวางเออ
อืม
กวง
เอา
ตายน้ำหน้าทงกวง
นั่นถูกต้อง
ยังสิได้
อืม
ตายน้ำหน้าทงกวง
ยังสิได้เฮ็ดกินอ่า
เฮ็ดกิน
เอา
ตายน้ำหน้าทงกวงยังสิได้เฮ็ดกิน
เออเอา
ตายน้ำหน้า
ทงกวงยังสิได้เฮ็ดกิน
เอาถูกแล้ว
ตายน้ำหน้าทงกวงยังสิได้เฮ็ดกิน
อ่า
ตายน้ำหน้าทงกวงยังสิได้เฮ็ดกินอ่ะบัดสิน้อยได้อบัดนี้
เอา
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติงตีนน้อยบ่แม่นติงปีนเด้ติงตีนต่อเต้าแม่ลูกติงตีนต่ออี
ติงติง
ติงตีนต่อเต้าทั้งสองตัวเลยน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยเจ้าผู้น้อยน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติงตีนน้อยติงตีนคันบ่แม่นสาวติ๋ม
ขั้นบ่แม่นสาวติ๋ม
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติงตีนน้อยติงตีนคันบ่แม่นสาวติ๋ม
นี่ตอนนี้เย็นตอนนี้ย้ำเสียงนี่ลูกนี่ตอนนี้ย้ำเสียงฟังแม่ที่บอก
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติงตีนน้อยติงตีน
ตอนขั้นนี่
น้อยเอ้ยน้อยน้อย
ตอนนี้
เอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติงตีนน้อยติงตีนคันบ่แม่นสาวติ๋มสีซิมของหวาน
ก่อนงานก็ยัง
อย่าอย่าเป่ารั่ว แบ่งลมหายใจน้ำลูกถ้ารั่วมันจะเป็นการ
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อย
บ่แม่น
ไม่ได้ไม่ใช่ลูก
เอาว่าไหม
น้อยเอ้ยน้อย
น้อย
น้อยเอ้ยน้อยน้อย
เอ้ยน้อย
น้อยเอ้ยน้อยบ่แม่นเอ้ยเด้น้อยเอ้ยน้อยเอ้ย
เอ้ยน้อย
น้อยเอ้ยน้อย
น้อยเอ้ยน้อย
เออ
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยแล้วจะผู้น้อย ติ้งตีนน้อยติ้งตีนขั้นบ่แม่นสาวติ๋ม
คันบ่แม่นสาว
เนี่ยคัน
คันบ่แม่นคันบ่แม่นสาวติ๋ม
คันบ่แม่น
คันบ่แม่นสาวติ๋มคันบ่แม่นสาวติ๋ม
คันบ่แม่นสาวติ๋มคันบ่แม่นสาวติ๋ม
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
คัน
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนคันบ่แม่นสาวติ๋มสีซิมของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้
เนี่ย
นั่นล่ะ
เออมองได้ของหูเจ้าของจำดี
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนคันบ่แม่นสาวติ๋มสีซิมของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้
เนี่ยเออ
น้อยเอ้ยน้อยน้อย
เอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนคันบ่แม่นสาวติ๋มสีซิมของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้
เออโอ้ยเจ้าเจ้าเจ้า
เก่งมากลูก
สวยมากสวยมากสวยมาก
มันเป็นยังสิบ่ได้มาหัดคัดคัด
ได้ ว่าแต่แลนมาหาพอเนี่ยมันได้เหมือนว่าแต่อย่าลองอยู่ผู้เดียวอ่ะลองอยู่ผู้เดียวเพี้ยนมันเลย
ถ้าผิดเพี้ยนเป็นคำนี่มันสิเปิ้น
มันสิยากไปเลยดิ
มันสิบ่ได้สาระสาระ
มีเวลาก็แลนมาหาแม่เลยแลนมาหาพอเลย
ก่อนงานก็ยังน้อยเอ้ยน้อยอ่าน้อยเอ้ยน้อย
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนขั้นบ่แม่นสาวติ๋มเสียซิมของหวานก่อน
เสียชิมของหวาน
เสียซิมของหวาน
ของหวาน
เสียซิมของหวาน
อืม
เสียซิมของหวาน
ก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้
เสียซิมของหวาน
อย่าบาเร็วไรน้อยเอ้ยน้อยฟังแม่แล้วน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนขั้นบ่แม่นสาวที่มือเสียสิ้นของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้
วักสีลงในแพงร่มไว้แพงร่มไว้หลายๆไว้ไทยโยนใส่ช่วงสีลงลง
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนขั้นบ่แม่นสาวติ๋มเสีย
คันบ่แม่นสาวติ๋ม
ขั้นบ่แม่นสาวติ๋ม
อืม
ขั้นบ่แม่นสาวติ๋มเสีย
คันคันบ่แม่น
คันบ่แม่นสาวติ๋ม
คันบ่แม่นสาว
คันบ่แม่นสาวติ๋มคันบ่แม่น
อ่ะน้อย
เออนี่แหละนี่
น้อยเอ้ยน้อย
เอาหน่อย
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนคันบ่แม่นสาวติ๋มเสียซิมของหวาน
เสียชิมของหวาน
เสียซิมของหวาน
เออ
ของหวาน
เน้นเน้นเน้น
เสียซิมของหวาน
ก่อนงานก็ยังได้อ่ะน้อยเอ้ยน้อยไหมลูก
เอาหน่อยแม่หน่อยแม่หน่อยแม่
เสียซิมของหวาน
อืม
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนคันบ่แม่นสาวติ๋มเสียซิมของหวานก่อน
เสียชิมของหวาน
เน้นเน้นเน้น
เสียซิมของหวาน
เออนั่นแหละ
เสียซิมของหวาน
เออ
ก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้
คันคันบ่แม่นสาวติ๋มเสียซิมของหวาน
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้า ผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนคันบ่แม่นสาวติ๋มเสียซิมของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้
เออเขาต้องเน้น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 
คันบ่แม่นสาวติ๋ม
ขั้นกับชิมต้องต้องเน้นต้องเน้น
คันบ่แม่นสาวติ๋มเสีย
ชิมของหวานก่อนงานก็ยัง
เสียซิมของหวานเสียซิมของหวานคันบ่แม่นสาวติ๋มเสียซิมของหวาน
เสียซิมของหวานเสียซิมของหวานก่อน
เสียซิมของหวาน
ปากกว้างเสียซิมของหวาน
เสียซิม
ของหวานเออ
เออให้ชิมขึ้น
ของหวาน
เออ
เออ
ลูกต่อบ่ได้ไหมคะ
เสียซิมของหวานก่อนงานก็ยังได้
คันบ่แม่นสาวติ๋มเสียซิมของหวานคันบ่แม่นสาวติ๋มเสียซิม
ของหวานก่อนงานก็ต่อ
ซิมมันต้อง
สูงด้วย
เสียซิมของหวาน
ซิมต้องให้ปลายเสียงขึ้นสุด
เอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนคันบ่แม่นสาวติ๋มเสียซิมของหวานก่อนงานก็ยัง
เออ
ขั้นขั้นขั้นบ่แม่นขั้นบ่แม่นขั้นบ่แม่นขั้นขั้นบ่แม่น
คันบ่แม่น
เออ นี่แหละน้ำเสียงมันนี่นี่
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนคันบ่แม่นสาวติ๋มเสียซิมของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้
อ้าวแปดสิบเปอร์เซ็นต์สุดยอดเลยสุดยอดเลย
คันบ่แม่นสาวติ๋ม
ขั้นบ่แม่นขั้นบ่แม่นเออ เออ
คันบ่แม่น
คันบ่แม่นสาวติ๋ม
นั่นเห็นบ่
คันบ่แม่นสาวติ๋ม
คันบ่แม่นสาวติ๋ม
อืม
คันบ่แม่นสาวติ๋ม
นั่นล่ะลูก
ซิมของหวานก่อนงานก็ยัง
ของหวานหวาน
เสียซิม
หวานกระโดดขึ้นเสียง
ก่อนงานก็ยังได้
กระโดด
ก่อนงานก็ยังได้
คันบ่แม่นสาวติ๋มคันบ่
ขั้นบ่แม่นขั้นบ่แม่นสาวติ๋ม
คันบ่แม่น
สาวติ๋มสิให้ชิมของหวาน
ก่อนงานก็ยังได้
ก่อนงานก็ยังได้
เอ้ยน้อยแหละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนคันบ่แม่นสาวติ๋มเสียซิมของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้
เออเนี่ยให้ได้แบบนี้
น้อยเอ้ยน้อยน้อย
เอ้ยน้อยแหละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อย
เพิ่นว่าหัดลำครับแม่ติ๋มครับผมช่องป๋าโก้ ลำเพลิน OFFlCAL ครับก็อยากรบกวนนี่แหละครับผมคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องสวัสดีครับ
เจ้าเจ้าแต่ว่าขึ้นเวทีอย่าลืมเลย